สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้นักกบฟิชชิ่งนะครับก็พาเพื่อนๆ มาตกปลากระพงกันครับที่ อำเภอคลองด่านนะครับตำบลบางเพียงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งวันนี้ เป็นทริปของน้าอรุณนะครับ แกจัด ปลากระพงมาหลายทริปแล้วนะครับผมเพิ่งมีโอกาสได้มา เป็นทริปแรกนะครับของปีนี้นะครับ ซึ่งปลากระพงในบ่อนี่มีจำนวนเยอะมากนะครับ คร่าวๆนี่จากการ บอกของคนจัดนี่ประมาณ 3-4 ตันเลยนะครับ ซึ่งทริปนี้ผมก็ หาหุ้นส่วนนะครับเพราะว่าค่าคันค่อนข้างจะแพงนะครับ ค่าคัน 3,000 กว่าเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ชวน น้าเปานะครับ ซึ่งเป็นนักตกปลาด้วยกันนะครับก็หารกันคนละครึ่งนะครับวันนี้ เพราะว่าคนเดียวนี่ค่าใช้จ่ายไม่ไหวนะครับแพงมาก ปลากระพงก็เยอะนะครับบ่อนี้ มีเพื่อนช่วยหารก็ลดภาระหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ผมก็เพิ่งมาถึงบ่อแล้วก็เข้ามาขนของเข้ามาวาง ขอบบ่อจุดที่ต้องการจะตกนะครับ ก็มีเพื่อนๆทยอยกันมาเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ มีนักกีฬาตกปลาประมาณ60กว่าที่นะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลือก บ่อด้านในนะครับ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับถนนนะครับ ไม่รู้จะเลือกผิดหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองดูนะครับเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ใกล้ๆกับจุดให้อาหารนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:30 นนะครับเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะได้เวลาตกปลาแล้วนะครับ
ครึ่งชั่วโมง
เรามาชมบรรยากาศรอบๆขอบบ่อกันนะครับว่าเพื่อนๆเตรียมอะไรกันบ้างนะครับ จากที่สังเกตเพื่อนๆบางคนก็จะเตรียมเหยื่อนะครับส่วนใหญ่เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับก่อนที่จะตีเบ็ดนะครับ
แก๊งใหญ่เลยตรงนู้น
ส่วนน้าเปาของผมนะครับก็ผัดข้าวรอนะครับเอาข้าวขึ้นมากินรอเลยนะครับ นี่ครับ
แล้วผมยกมือ
ครับท่านผู้ชมมาครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะตีเบ็ดแล้วนะครับ
ให้เขามาช่วยข้างหลัง
ไม้แรกของผมนะครับ
โอ้ยลม
เรามาดูกันครับว่าน้ำจะเดือดแค่ไหนนะครับ โอ้มีแล้วครับมีกัดแล้วครับน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับแต่ผมยังไม่โดนนะครับตอนนี้ มีเพื่อนๆด้านข้างโดนไปคนละแต้มแล้วนะครับ
เจอของเรา
โอ้ไม้แรกผมพลาดนะครับเดี๋ยวดูไม้สองครับ ไม้สองลงไปโอ้โดนเลยนะครับกัดทันทีนะครับเหยื่อตกน้ำได้นิดเดียวกัดเลยนะครับไม้สอง เดี๋ยวมาดูครับว่าไซส์ปลากระพง จะแค่ไหนนะครับ อัดมาครับอัดมา อัดลอยอย่างเดียวนะครับช่วงเช้านี่ ไม่ต้องปานีนะครับ ขึ้นมาแล้วครับแต้มแรกเป็นปลากระพงไซส์ ประมาณ1 กิโลนะครับ ตัวนี้ สมบูรณ์เลยนะครับไซส์สวย มาครับไม่มีคนช่วยนะครับต้องหาอุปกรณ์หยิบอุปกรณ์มาตีเองนะครับ ซึ่ง
ต้นคาย
ค่อนข้างลำบากนะครับกับไม่ได้ตกมานานแล้วด้วยนะครับ ไม้ที่สอง ไปครับไม้ที่สอง
ใหญ่นะ
โอ้ยตอนนี้เพื่อนๆข้างๆนี่สอยกันไปคนละหลายแต้มแล้วนะครับ ผมนี่ติดติดขัดๆอยู่นะครับ ยกกระดกกระดกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ครับหลังที่ได้ตัวแรกมาผมก็ตีเบ็ดไปใหม่อีกรอบนึงนะครับ มาดูกันครับว่ารอบนี้จะได้ปลาแค่ตัวแค่ไหนนะครับ กอยกมานะครับ ปลากินอยู่ค่อนข้างจะหน้าดินเลยนะครับ แล้วก็กินค่อนข้างไกลด้วยนะครับ
อ๋อ
กัดไม่โดนนะครับตัวนี้
กิ
เสียดายนะครับ
นหน้าดินเลย
กัดแนบๆยกกอมาเรื่อยๆนะครับ กัดไม่โดนอีกแล้วนะครับกัดบ่อยมากนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันสะดุดปลาหรือว่ามันกัดนะครับ
เจ้าโทษโทษ
เพื่อนๆโดนอีกแล้วครับโอ้ตัวนี้ผมก็โดนนะครับ
ต่ำ
จังหวะนี้ผมวัดโดนแต่ว่าปลาเพื่อนๆมาพันสายนะครับ
ข้างไหนวะ
มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่าว่าเพราะว่าโดนเพื่อนๆข้างๆมา พันสายไปนะครับ
ปลดกิ๊บก่อนปลดกิ๊บก่อน
นี่ก็ชุลมุนครับช่วยกันแกะสายเบ็ดนะครับช่วงน้ำเช้านี่โอกาสแบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ เพราะว่าคนตกปลาเยอะนะครับ ต้องทำใจนะครับช่วงนี้ ถ้าพันก็ค่อยๆแก้กันนะครับอย่าใช้อารมณ์นะครับ เพราะว่าการตกปลา เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะครับของนักตกปลานะครับ จะมาใส่อารมณ์กันไม่ได้นะครับอย่างนี้ก็ช่วยกันแกะเดี๋ยวก็ได้นะครับ นี่ผมก็นั่งรอให้เพื่อนแกะนะครับเพราะว่าผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพื่อนแกะได้แล้วนะครับตอนนี้พันอีกหน่อยนะครับผมเป็นคนแกะเองนะครับรอบนี้ ก็ เรียบร้อยนะครับแกะได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าปลาผมจะยังอยู่ไหมครับ
ปลาติด
ผมก็เก็บสายมาครับ
อ๋อแต่ปลานิลมาหาดิ
โอ้ยปลาผมยังอยู่นะครับแต่มันไม่ใช่ปลากระพงนะครับมันเป็นปลานิลนะครับ ซึ่งเบ็ด
ได้ปลานิลตัวก็อย่างนี้
มันไปเกาะหลังนะครับแล้วผมก็คิดว่าปลากระพงกัดผมก็เลยวัด เบ็ดเกี่ยวหลังปลานิลมาครับ แต้มที่สองผมก็ได้ปลานิลมานะครับ มาครับโอ้ยตัวนี้ผมตีไปเป็นรอบที่สามนะครับ ตอนนี้ได้ปลากระพงมาอีกหนึ่งแต้มนะครับไซส์สวยเลยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้จะกัดดีเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นช่วงน้ำเดือดตอนเช้าเลยนะครับ ตีไปอีกไม้นะครับ ตีกอยกไปเรื่อยนะครับตอนนี้ปลากัดค่อนข้างจะง่ายนะครับเพราะมันเป็นช่วงเช้านะครับกัดอีกแล้วนะครับ ไม่ตี กอไม่กี่ทีก็กัดนะครับในช่วงนี้
เอา ปลาซ้ายตัวเท่าไหร่
จะเหนื่อยนะครับช่วงนี้ ถ้าไม่มีคนช่วยยกขึ้นมาครับได้มาอีกแต้มนะครับ อันนี้ได้ปลากระพงเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับไซส์สวยเหมือนเดิมนะครับ ตีใหม่ครับท่านผู้ชม ต้องขยันตีนะครับช่วงนี้หยุดไม่ได้นะครับ
ก็จะไปได้เลย
เพราะเพื่อนๆหลายคนเขาก็จั่วกันมาเยอะแล้วครับมีแต่ผมนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าสีเหยื่อด้วยนะครับหรือว่าเทคนิค การไล่ระดับน้ำด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตกนานแล้วนะครับ ดูเพื่อนๆนะครับเอาขึ้นมาน้ำบานมันบานเลยนะครับ
ล้วงเหนื่อยเลยเนี่ย
ผมนี่จะ เพื่อนเขาจะได้ประมาณ2ตัวผมก็จะได้ตัวนึงประมาณนี้ครับ ตอนนี้ ก็ได้มาเรื่อยๆครับได้มีอีก1แต้มนะครับตอนนี้ พอลอยมาเลยนะครับ
อุ้ยโอ้โหมันหลุดเนี่ย
<coughs> ตัวนี้
ขึ้นมาหน่อย
น่าเสียดายนะครับ หลุดตอนจะยกขึ้นตลิ่งนะครับ น่าจะติดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ตีไปใหม่ครับปลาเยอะครับ หลุดก็ช่างมันนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปสนใจนะครับช่วงนี้ ช่วงน้ำเดือดนี่ตีอย่างเดียว ออกไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ กัดอีกแล้วนะครับกัดอีกแล้ว หลุดก็หลุดไปนะครับหลุดก็ตีใหม่
โหมันตกใจอะเมื่อกี้เข้าในฝั่งไม่เห็น
เดี๋ยวมันก็กัดใหม่นะครับเพราะว่าปลามันเยอะอยู่นะครับตอนนี้ ได้มี1แต้มนะครับ ยกข้ามมาเลยโอ้ยเกือบติดกระชังครับตัวนี้
วันนี้กินกลืนเลย
ได้มาอีก1แต้มสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนคันเลยครับ
ยอดยอด
มาครับทุกท่านช่วงนี้ช่วงสายหน่อยแล้วนะครับ มันเลยเวลา
ยกข้าม
9 โมงไปแล้วนะครับผมเริ่มเหนื่อยผมก็เลยเปลี่ยนให้
ยกข้ามมายกข้ามมา
น้าเปาของผมนะครับเข้ามาตก แทนนะครับแกก็หวดไปไม้แรกแกได้มา1แต้มเลยนะครับนี่ไซโลกว่าครับตัวนี้ตัวสวยมาก
เขียนนี่เขียนนี่
มาครับท่านผู้ชม มาต่อครับหลังจากที่ผมให้น้าเปาหวดอยู่พักใหญ่นะครับ ปลามันก็เริ่มกัดน้อยลงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนกลับมาตกเองนะครับด้วยอุปกรณ์ชุดเล็กนะครับ เอาเหยื่อตัวเล็กๆหรือปลายาง 2.5 นิ้วนะครับหัวจิกประมาณ5 กรัมนะครับตีเก็บนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราสองคนนี่ หวดกันปลากันมาได้นี่ประมาณ20 ตัวเองนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับน้ำเช้า ส่วนเพื่อนๆข้างๆนี้ก็ซัดกันไปคนละ40 30 40 ตัวแล้วนะครับ เป็นที่น่าตกใจของผมก่อนจะเป่ามากนะครับว่าวันนี้จะรอดไหมครับ ยังไงก็ต้องเอาให้รอดนะครับเอาอุปกรณ์ชุดเล็กมาเก็บนะครับตอนนี้ผมก็ได้นะครับ มาเรื่อยๆนะครับจากอุปกรณ์ชุดเล็กนะครับเป็นหัวจิก5 กรัมนะครับปลายาง2 นิ้วครึ่งนะครับ ก็ได้เก็บได้มาเรื่อยๆนะครับ แต้ม ก็สวยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมย้ายมาฝั่งตรงข้ามนะเป็นฝั่งถนนนะครับ ฝั่งนี้กัดดีกว่านะครับจากการสังเกตมาตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ผมก็ยอมเดินขนของย้ายมานะครับมาตีปักหลักอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ ต้องมาขอเบียดเพื่อนๆ ฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าเขาได้ปลากันเยอะมากนะครับฝั่งนี้ ถ้าจะเอาตัวรอดก็ต้องมาเบียดกันนะครับ ขอเบียดหน่อยนะครับ ไม่งั้นจบแน่นะครับ คลิปนี้ นี่นะครับหลังจากมาเบียดเบียดเบียด ก็ มีปลาไซส์สวยๆมากัดอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็กัดไม่ถี่เท่าเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนี่เขาไล่ระดับน้ำไล่อะไรกันเจอหมดแล้วนะครับ ผมนี่ก็ยังขุดๆแงะๆทีละตัวสองตัวนะครับ ก็ทำแต้มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้
ขวาตัวปลาขวาตัวปลาขวาตัวเร็วโอ้ยนะขอไปหน่อย
หนี การขาดทุนให้ได้นะครับ
สวัสดีครับ
ยังไงต้องได้ปลา
โอ้มันติด
30ตัวขึ้นนะครับถึงจะรอดนะครับ ซึ่งตอนนี้ณเวลานี้ ผมก็น่าจะได้ปลากระพงมา20กว่าแต้มนะครับ ก็ยังไม่ถึง30แต้มที่ตั้งเป้าไว้เลยนะครับนี่เก็บมาเรื่อยๆนะครับ
ขาดพอดี
ขุดๆแงะๆเรื่อยๆนะครับ เอาตัวรอดให้ได้นะครับซึ่งวันนี้ ผมก็ไม่ได้กดถ่าย ช่วงเวลาที่ตกปลาได้ไว้เยอะนะครับเพราะอากาศมันร้อนมากนะครับ
เปาไปไหนวะ
ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน ตะคริวก็เริ่มมานะครับ
ไปไหนวะไม่มาเลย
ผมก็เลยถ่ายน้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เหมือนจะไม่ได้ถ่ายต่อแล้วด้วยครับ ซึ่งหลังจากที่ผมตกปลากระพงกับน้าเปาจนเลิกนะครับประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับ ผมก็ได้ปลาประมาณ40ตัวนิดๆนะครับไม่ถึง45ตัวด้วยซ้ำนะครับ ก็งานนี้ผมกับน้าเปาก็รอดตายอย่างหวุดหวิดเลยนะครับเพราะว่าปลากระพงไซส์มันไม่ถึงโลก็มีนะครับ น้ำหนักปลารวมๆแล้วที่ขายเอาคืนกันได้นี่ผมก็ขายกันได้ประมาณ 3,000 3,500 นะครับซึ่งพอๆกับค่าคันเลยนะครับ ส่วนอย่างอื่นไม่ต้องไปคิดนะครับว่ามันจะขาดทุนค่าน้ำมันรถค่ากินอะไรเพราะว่าเราไปตก พักผ่อนด้วยนะครับ มันก็มีปลาเหลือกินคนละตัว2ตัวนะครับแล้วก็ขายปลาได้ทุนคืนกันนะครับ ซึ่ง ไม่รวยนะครับคลิปนี้บอกตรงว่าไม่รวยนะครับ ยังดีนะที่ได้ทุนคืนนะครับก็ได้ความสนุกความมันนิดหน่อยนะครับ ตอนมีทริปต่อไปนี้ต้องเตรียมเหยื่อเตรียมอุปกรณ์ให้ดีกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับคิดว่าน่าจะได้ผลดีนะครับเพราะว่าเป็นมีประสบการณ์จากรอบนี้แล้วนะครับ โอเคครับผมเดินทางมาถึงตอนนี้ ผมที่ถ่ายไว้ก็น่าจะ หมดแล้วนะครับ ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับกับผลงานปลากระพงที่ตกได้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ